ครับก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าอามิตรรักนักสะสมทุกๆท่านวันนี้ Saeng Thong ส่องทางนะครับ ก็มาพร้อมกับเหรียญ มาพร้อมกับเหรียญชนิดราคา สิบ บาทนะครับ ซึ่งเหรียญชนิดราคา สิบ บาทนี้ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ มีราคาการประเมินสูงแทบทุกรุ่นเลยนะครับ ซึ่งวันนี้อ่าเราจะนำเอาข้อมูลต่างๆนะครับ ของเหรียญชนิดราคา สิบ บาทนี้นะครับอาจะเป็นปีพศใด นะครับ ที่มีราคาถือได้ว่า สุดยอดเลยนะครับอ่า นักสะสมยุคใหม่นะครับ นักสะสมยุคใหม่ไม่ ควรพลาดเลยนะครับอ่าท่านใดที่คิดว่าเหรียญสิบ บาทนี้ไม่มีราคา คุณคิดผิด นะครับ คุณคิดผิด เพราะว่าการซื้อขายแลกเปลี่ยนในตลาดนักสะสมยุคนี้สมัยนี้ถือว่า มีค่านิยมที่สูงและก็กระแสนั้นมาแรงมากเลยทีเดียวนะครับอ่า นี่คือเหรียญสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นเหรียญปีพศใดนะครับ นี่ก็คือเหรียญ ตัวนี้นะครับ เหรียญสิบ บาทรุ่นเก่านั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญสิบ บาทรุ่นเก่าปีพศนี้นะครับ ที่พี่น้องนั้นมีการเก็บสะสมอย่างที่ Saeng Thong ส่องทางเคยพูดในหลาย ๆ คลิป นี่ก็คือเหรียญสิบ บาทรุ่นเก่านะครับ เหรียญสิบ บาทรุ่นเก่า ที่ติดอันดับความหายากอันดับสองนะครับ ราคาการประเมินของเขานั้นถือได้ว่าสูงมากเลยทีเดียว อ่าก็คือเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ที่พี่น้องนั้นมีเก็บสะสมกันนะครับ มีเก็บสะสมกัน และมีหลาย ๆ ท่านติดต่อสอบถามเข้ามาเยอะมากนะครับอ่าทั้งสองปีพศนะครับ ปี สี่สิบเอ็ด และก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับอ่าเป็นปีพศใด ปี สี่สิบเอ็ด นี้นะครับอ่าเมื่อเทียบกับเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้ว ปี สามสิบเอ็ด นั้นราคาการซื้อขายสูงกว่าปี สี่สิบเอ็ด นะครับพี่น้องสูงกว่า แต่ว่า เขาติดอันดับสอง เอ๊ะทำไมติดอันดับสอง และการซื้อขายปี สามสิบเอ็ด นั้นสูงกว่าล่ะนะครับ นั่นคือเหตุผลนะครับ หลายๆเหตุผลที่อ่า เราต้องค้นหากันนะครับ เราต้องค้นหากันในเหรียญสิบ บาทปีพศนี้นะครับ ซึ่งปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ เขาผลิตออกมาเพียงแค่ หกหมื่นสองร้อย เหรียญเท่านั้นเองนะครับ หกหมื่นสองร้อย เหรียญถือว่าน้อยมากๆนะครับ น้อยมากๆ แต่ ยู เอ็น ซี เขาประเมินเพียงแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะพี่น้อง อ่า เขาประเมินเพียงแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แต่การซื้อขายของเขาสูงมากกว่าราคาเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ สูงกว่านะครับ สูงกว่า ทำไมถึงสูงกว่านะครับ ท่านดูสภาพเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ดูสภาพปี สี่หนึ่ง ซึ่งปี สี่หนึ่ง นั้นเขาผลิตและนำเอาออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนนะครับใช้ในระบบหมุนเวียนการสึกหรอของเขานั้นจึงมีเยอะราคาของเขาก็เลยต่ำนั่นเองนะครับต่ำการซื้อขายโดยทั่วไปนะครับราคาเขาถึงได้ต่ำเพราะสภาพของเขานั่นเองส่วนปีสามหนึ่งนั้นเขาผลิตแต่ไม่ได้นำมาออกมาในระบบหมุนเวียนจะนำเอาออกมาใช้ในระบบนักสะสมนะครับในระบบนักสะสม เขาจึงมีสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามนั่นเองนะครับยังคงสภาพ เก้าสิบห้าองค์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าตัวนั้นจึงทำให้ตัวของเขานั้นมีราคาซื้อขายที่สูงกว่าปี สี่หนึ่ง นะครับปี สี่หนึ่ง นั้น ยอดการผลิตนะครับยอดการผลิตของเขา เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญนะครับ เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญแต่ ยู เอ็น ซี เขาประเมินถึง สองพัน บาทพี่น้อง สองพัน บาทนะครับ แต่พี่น้องจะหาในเหรียญ ยู เอ็น ซี ที่มีลักษณะที่สมบูรณ์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะหาได้จากที่ไหนนะครับ ถือได้ว่าน้อยมากๆพี่น้องถือได้ว่าน้อยมากๆปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับนี่คือ การเปรียบเทียบระหว่างปี สามหนึ่ง กับปี สี่หนึ่ง นะครับอ่า ราคาการซื้อขายในตลาดนักสะสมเป็นอย่างไรสำหรับปี สี่หนึ่ง ถือได้ว่า พอฟังนะครับพอฟัง อ่าการซื้อขายเราก็ยังเห็นอยู่ในระดับหลักร้อยนะครับหลักร้อย อ่าราคาต่ำกว่าปี สามหนึ่ง ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับการซื้อขายถึงแม้ว่าเขาจะติดอันดับสองก็เถอะนะครับอ่าตัวนี้นะครับและอีกปีหนึ่ง นะครับอีกปีพศหนึ่งที่พี่น้อง มีเก็บสะสมโดยเป็นเหรียญ ที่ระลึกหมุนเวียนนะครับอ่าเหรียญนี้นะครับ แต่พี่น้องส่วนใหญ่จะรู้จักกันในเหรียญที่ระลึกหมุนเวียนนั่นคือเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นั่นเองพี่น้อง นะครับปี สามเก้า นะครับ ซึ่งเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นี้ มันจะมี เหรียญที่ระลึกหมุนเวียนและเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับอ่าเราต้องแยกกันเหรียญที่ระลึกหมุนเวียนนะครับอาจจะเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนั่นเองส่วนเหรียญกระสาบหมุนเวียนจะเป็นด้านหลังนั้นจะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวราราม นะครับ ด้านหลังจะเป็นพระปรางนะครับพี่น้องอ่า ซึ่งเหรียญปีพศนี้นะครับมีหลายๆเพจหลายๆช่องหลายๆร้านที่มีการประกาศรับซื้อกันในเหรียญพระเศียรกลับ พระเศียรตรง เออนะครับพี่น้องต้องแยกให้ออกนะครับพี่น้องต้องแยกให้ออกเหรียญพระเศียรกลับ บางคน จับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แบบหมุนเวียนขึ้นมาเฮ้ยนี่มันพระเศียรกลับ บางคนถือเหรียญปีสามเก้ากาญจนาภิเษกขึ้นมาเฮ้ยนี่เหรียญพระเศียรตรง จริงๆแล้วทั้งสองแบบที่พูดไปเมื่อสักครู่คือปกติของเขาตัวพระเศียรกลับจริงๆนะครับตัวพระเศียรกลับจริงๆที่เขามีการประกาศรับซื้อแต่พี่น้องจะต้อง ใช้พินิจในการรับข้อมูลต่างๆนะครับ เหรียญพระเศียรกลับที่เป็นกาญจนาภิเษก นะครับกาญจนาภิเษกที่เขาประกาศรับซื้อกันโดยปกติแล้วเหรียญกาญจนาภิเษกเขาจะเป็นเหรียญพระเศียรตรง พี่น้อง ก็ใช้ดุลพินิจแล้วกันว่าเหรียญที่เขาทำออกมาเป็นพระเศียรตรงจะเป็นพระเศียรกลับนั้น เป็นอย่างไรนะครับอย่างที่ Saeng Thong ส่องทางเคยโดนนะครับเคยโดนในเหรียญพระเศียรตรงเหรียญพระเศียรกลับมาแล้วนะครับก็คือไส้ในนะครับมีการประกบอีกทีหนึ่งนะครับลองเทาะดูนะฮะสังเกตดูให้ดีถ้าเกิดว่า เราไม่สังเกตเราจะไม่รู้เลยนะครับในเหรียญลักษณะแบบนั้นน้อยมากๆที่เราจะเห็นเป็นเหรียญ เอ็ม ที โอ นะครับน้อยมากๆเหรียญ เอ็ม ที โอ ก็มีนะครับแต่ว่ามันน้อยนะครับพี่น้องแต่ไอตัวที่มันมีเยอะนั้นก็คือตัวที่เขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาหลอกขายให้เรานะครับฝากระมัดระวังตัวด้วยนะครับสำหรับเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับซึ่งจะมีอยู่สองแบบด้วยกันคือแบบ ชนิดเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนและ เหรียญที่ระลึกหมุนเวียนที่ระลึกก็คือเหรียญกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าส่วนเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าหมุนเวียนคือด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าส่วนด้านหลังเป็นพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับอ่าเหรียญปีพศนี้ ยู เอ็น ซี เขาประเมินอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับปีสามเก้านะครับพี่น้อง สองร้อยห้าสิบบาทนั่นคือราคา ยู เอ็น ซี ส่วนโดยทั่วไปนะครับพี่น้องจะหาได้ค่อนข้างที่จะยากสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หาได้ยากนะครับ ส่วนใหญ่แล้วปีสามเก้าลองไปดูสินะครับแม้แต่ในระบบ เว็บไซต์ต่างๆลองเสิร์ชหาปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าชนิดราคาสิบบาทนี้มันจะขึ้นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับส่วนใหญ่นะครับนั่นคือ เหรียญกาญจนาที่นำมาออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนที่เยอะนั่นเองนะครับปีสามเก้าโดยปกติใช้ในการหมุนเวียนนั้นเราจึงพบเห็นได้น้อยในระบบหมุนเวียน นะครับอ่าตัวนี้ส่วนการซื้อขายอะไรมีหรือเปล่านะครับการซื้อขายก็ยังพอมีให้เราได้เห็นบ้างนะครับปีสามเก้าในสภาพที่สมบูรณ์นะครับอ่ายังคงเห็นในสภาพที่สมบูรณ์นั่นเองเราก็ยังเห็นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในเหรียญปีพศนี้นะครับพี่น้องอ่านี่คือเหรียญสองปีพศนะครับส่วนช่องของเรานั้น นะครับช่องของเรานั้นมีความต้องการในสองเหรียญสองปีพศนี้หรือเปล่านะครับนี่คือสิ่งที่อ่าเราจะต้องเอามาพูดคุยกันนะครับความต้องการของช่องของเรานั้นทั้งสองปีพศถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความต้องการเช่นเดียวกันนะครับขอนะครับแต่ขอในสภาพที่ น่าสะสมหน่อยนะครับขอไม่ว่าจะเป็นปีสามเก้าก็ดีหรือว่าปีสี่หนึ่งก็ดีนะครับอ่าขอสภาพให้มันสวยๆหน่อยอ่าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรา ค่อยมาพูดคุยหรือว่ามา อ่าคัดเกณฑ์กันว่าเรา จะรับในเหรียญลักษณะสวยงามแบบไหนนะครับแต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องมีความพิเศษนะครับเหรียญสองปีพศนี้ไม่จำเป็นต้องมีความพิเศษขอให้ พิเศษอย่างเดียวคือสภาพที่สวยงามนะครับอ่าพิเศษอย่างเดียวความพิเศษนั้นคือสภาพที่สวยงามนั่นเองอ่าที่เราต้องการนะครับฝากด้วยนะครับอ่าส่วนราคานั้นเราค่อยไปดูกันว่าสภาพเหรียญนั้นมันเหมาะสมในราคาใดนะครับการซื้อขายนะครับอ่าตัวนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับปีสามเก้าและปีสี่หนึ่งนะครับพี่น้องอ่า นี่คือสองเหรียญที่เรานำเอามาพูดคุยวันนี้แล้วก็พูดอ่าแล้วก็เอาข้อมูลต่างๆเอามาพูดคุยเปรียบเทียบให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับสำหรับการสะสมนะครับเป็นแง่คิดในการสะสมนั่นเองนะครับว่าเราจะสะสมในลักษณะเหรียญอย่างไรนะครับความพิเศษพูดไปอีกต่างหากนะครับความพิเศษก็ว่ากันไปอีกต่างหาก นะครับพิเศษต่างๆนั้นส่วนสภาพที่สวยงามเราก็ มีความพิเศษไปอีกต่างหากนะครับอ่าราคาของเขาขึ้นอยู่กับ สภาพ นะครับพี่น้องถึงแม้ว่าจะมีความพิเศษแต่สภาพเขาย่ำแย่มันก็ราคาตกเช่นเดียวกันถึงแม้เขาจะมีราคาการประเมินสูงสภาพของเขาย่ำแย่ราคาของเขาก็ตกเหมือนกัน นะครับฝากพี่น้องด้วยนะครับ สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียนวันนี้ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ